วันนี้ก็จะเดินธุดงค์ไปนะครับ ไปลงอุโบสถเพื่อสวดขอขึ้นมานัตนะครับ วันนี้จะไปสวดมนต์ที่ ไปขึ้นมานัตที่ข้างเขาพระกระโดงนะครับ วันนี้ครับ พระมหาปริวาสกะจะยกระดับเป็น พระนานัตมานัตตะวันนี้นะครับ นี่ครับ อาจารย์กำลังเดินนำหน้าก่อนครับ ก็จะประมาณ 3 กิโลครับ 3 กิโลกว่าไปกลับก็ 6 กิโลนะครับ นี่จะเป็นทางลัดนะครับ ทางลัดออกไปทางถนนใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลังเดินมาครับ นับเลยอาจารย์นับเลย หนึ่งอยู่ท้ายสุด <laughs> แปดโคแปดนี่ หกแปดหรือแปดหรือเก้าแปดรูปครับ <laughs> เดินนะครับ ทั้งหมดมี 60 70นะครับ แต่ว่าเราเดินแค่8นะครับ มี60กว่ารูปนะครับ เป็นอาสาสมัครนะครับ ผู้ ต่อสู้กับความอดทนนะครับ นี่ครับ นี่มีความอดทน วิริยะครับ คือความเพียรนะครับ ต่อสู้กับอากาศร้อนนะครับ วันนี้ ไม่แน่นะครับ ตอนบ่ายอาจจะฝนตกอีกก็ได้นะครับ <laughs> บรรยายโดยพระอาจารย์สมบัติฐานิโยนะครับ จากวัดป่าศิลาทองนะครับโอ้มาถึงทางใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ทะลุหลังแฟลตตำรวจนะครับโอ้หลังสถานีตำรวจนะครับ แล้วก็มาออกไอ้ขนส่งพอดีครับ ขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ออกมานี่แหละมาโผล่ตรงนี้เองครับ นี่ครับ ทางจะไปเขากระโดงนะครับ นู่นเขากระโดงเห็นอยู่เขากระโดงอยู่นู่นครับ ทางเส้นนี้จะไปอำเภอประโคนชัยนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็น จังหวัดบุรีรัมย์สนามฟุตบอลแหละครับ สนามฟุตบอลสนามแข่งรถครับ นี่ครับคือกรมขนส่งนะครับ สำนักงานขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์ และด้านหน้าก็จะเป็นเขากระโดงนะครับ เขากระโดงจะไปอำเภอประโคนชัย ก็จะเดินไปอีกประมาณกิโลกว่าๆครับ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ2 กิโลแหละครับ ก็จะถึงวัดที่จะไปขอขึ้นมานัตนะครับ สวด ยติหรือว่ากรรมวาจาขึ้นมานัตแหละครับ ยกระดับพระปริวาสกรรมของเรา ให้ขึ้นเป็นพระมานัตตะนะครับ จาริกาครับผมนี่คือหน้าโรงเรียนภัทรบพิตรนะครับ และสี่แยกที่จะไปจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ไป จังหวัดนครราชสีมาครับสี่แยกด้านหน้านี้ครับ ตรงไปก็จะเป็นอำเภอประโคนชัย ไปอำเภอปราสาทไปจังหวัดสุรินทร์ได้นะครับ ด้านนี้ครับ นี่กำลังจะพ้นโรงเรียนภัทรบพิตรนะครับ นี่ครับ แดดก็ร้อนมากๆเลยครับ แดดเปรี้ยงนะครับ นี่เป็นเขากระโดงด้านหน้านะครับ นู่นเขากระโดงครับเห็นแต่ตีนเขานะครับ นั่นแหละวัดที่จะไป สวดขอขึ้นมานัดก็อยู่ใกล้ๆเขากระโดงเลยครับ ในตีนเขาเลยครับ นี่ครับ ผมเดินอยู่ประมาณกลางๆครับ ด้านหลังผมก็มีนะครับมีพระเดินหลังผมอยู่ครับ นี่ครับ เขากระโดงครับ ก็อีกประมาณกิโลหนึ่งครับที่จะถึงวัดครับ เดินมาประมาณ2 กิโลแล้วครับ นี่ครับ นี่เขากระโดงนะครับนี่ เขากระโดงครับ พระพุทธรูปใหญ่นะครับสูงครับอยู่ด้านบนครับ มีพระพุทธรูปพระภัทรบพิตรครับ นู่นอยู่ด้านบนครับที่มองเห็นไกลๆนั่นแหละครับ อยู่บนเขากระโดงนะยอดเขากระโดงครับ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ นี่ครับผมก็ เดินมาพ้นสี่แยกมาแล้วครับ สี่แยก ที่จะไปจังหวัดสุรินทร์แหละครับที่ไปอำเภอกระสังแล้วก็จะไปจังหวัดนครราชสีมา นี่ครับแล้วถึงวัดแล้วครับวัดเขากระโดงนะครับ นี่คือทางขึ้นเขากระโดงนะครับ นี่ครับ เป็นทางขึ้นเขากระโดงครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปใหญ่อยู่ข้างด้านบนนะครับ นี่คือวัดเขากระโดงนะครับ นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ นี่ครับคือเขากระโดงทางขึ้นเขากระโดงมีบันไดครับบันได300กว่าขั้นครับ ก็จะมีขายของที่ระลึกเนี่ยด้านหน้าวัดครับนี่ ครับ เราก็จะเข้าไปภายในวัดไปขอขึ้นมานัดครับ นี่ครับ ก็เดินมาประมาณ3 กิโลครับ นี่ครับนี่คือทางขึ้นเขากระโดงนะครับ นี่ครับ นี่ครับคือวัดเขากระโดงนะครับ นี่ ด้านหน้าครับก็ เมื่อวันที่26ก็มาขอปริวาสที่นี่แหละครับอุโบสถครับ อุโบสถด้านในนี่สวยมากเลยนะครับมี กำแพงแก้วล้อมรอบครับใหญ่โตครับ นี่ครับ เดินมาก็เหงื่อออกเหมือนกันครับ ได้เหงื่อเหมือนกันครับ เพราะประมาณ3 กิโลกว่าๆก็จะมีแดดเปรี้ยงตลอดทางครับ นี่คือภายในวัดนะครับผม นี่ครับอุโบสถด้านหน้าครับอันนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์สีขาวนะครับ เป็นเจดีย์สีขาวครับ ก็ที่นี่ก็จะมีแต่หินภูเขาไฟนะครับนี่ เอาหินภูเขาไฟมาล้อมรอบนะครับ นี่ครับคือ มาถึงนี่ครับเดินมาถึงอุโบสถแล้วครับ นี่ครับหลวงตาโชตินี่โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับคนแข็งแรงจริงครับนี่อายุ70กว่าแล้วครับนี่
โอ้ใจแล้วกำลังหนุ่ม73 74
73 ปีเราแข็งโอ้เดินมาโอ้โห3 กิโลกว่าเดินตากแดดมาครับแข็งแรงจริงเลยครับนี่ <laughs> นี่คือพระวิปัสสนานี่อีกรูปหนึ่งครับนี่
หลวงตา
นี่ครับ วัดป่าคูเมืองนะครับนี่มาด้วยกันครับผม เดินโอ้โห เดินออกกำลังกายมาครับเมื่อกี้ครับ เดินเขาเรียกว่าเดินเอาขันติครับผม ขอมานัดเมื่อกี้ครับ ขึ้นมานัดแต่ขอหมูนะครับ ก็จะสวดเดี่ยวทีละรูปนะครับ ไล่ไปทีละเบอร์เบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4เบอร์ 5เบอร์ 6เบอร์ 7ไปเรื่อยครับ นี่ครับ น้ำพระอาจารย์ท่านเดินธุดงค์มาด้วยกันเมื่อกี้ครับ เดินมาจากป่าปริวัติกรรมวัดศิลาทองนะครับ แล้วก็ท่านมาเลี้ยงน้ำครับ ปกติผมไม่ฉันน้ำอัดลมนะครับ หรือว่าน้ำกรวดนี่แหละนี่ครั้งแรกนะครับนี่เพราะว่า <laughs> มันเหนื่อยดูเหงื่อเปียกนะครับ เปียกโชกเลยครับ เปียกเหมือนไออาบน้ำนะครับ เพราะว่าเดินมาไกลแล้วมันอากาศมันร้อนด้วยครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มบดแล้วครับ มีขี้เมฆครับ มีเมฆมาบดแล้วครับ เหมือนฝนจะมาครับ แต่ตอนเดินมานี่โอ้ร้อนมากๆเลยครับ นี่ครับ ปกติผมจะไม่ฉันน้ำอัดลมนะครับ แต่วันนี้ก็ขอหน่อยแล้วกันครับเพราะไม่ได้อธิษฐานอะไรไว้หรือว่าไม่ได้สาบานไว้นะครับ ก็จะขอสักแก้วหนึ่งก็พอครับ <laughs> ขอให้ชุ่มคอเนาะ